มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งบักนาว อีกรุ่นหนึ่งเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็เริ่มเก็บได้แต่ว่าได้ได้ได้ขนาดได้เบอร์แล้วจ้ะแต่แต่เพียงแต่ว่า อ่ามันอาจจะยังบ่ทันแก่พอสิได้เก็บเนาะ เนี่ยจั่งซี้ก็ถามว่าได้เบอร์บ่มีน้ำบ่ก็น้ำหลายอยู่จ้ะแต่ก็บ่ทันได้อยากเอาออก เพราะว่าก็ เห็นใจผู้ที่เขาซื้อกินเนาะถ้าเราเก็บเอาแต่หวังจะเอาแต่กำไรหรือเอาเงินเนาะ ผู้กินก็ ซื้อไปก็สิบ่มีน้ำเนาะจ้ะ แต่แต่บักนาวสวนนี่นี่รับประกันเลยน้ำหลายถ้ามันเนี่ยจั่งซี้ มันเหลี่ยมเหลี่ยมจั่งซี้ถือว่าเก็บได้แล้วนี่ก็ได้เบอร์ได้ขนาด อันนี้ก็สิอยู่ประมาณเบอร์เบอร์สองเนาะจ้ะ เบอร์สอง ตอนนี้เบอร์สองก็ราคาหน่วยหน่วยละบาทแล้วจ้ะ แต่ห่าลางหน่วยเนี่ยจั่งซี้ก็คือได้ได้ขนาดพอขายแต่ว่า ผิวมันยังบ่ บ่บ่เหลี่ยมเนาะจ้ะ น้ำก็อาจจะยังบ่ทันหลายอันนี้เราก็ยังบ่ทันเก็บเนาะ บางใต้ทรงพุ่มเนาะจ้ะ ใต้ทรงพุ่ม ใต้ทรงพุ่มก็สิมี หมากประปราย เอาเอาฝนเนาะ พี่น้อง ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็สิไปใหญ่ช่วง อ่ากุมภามีนาล่ะมั้งจ้ะ มกราไปจั่งซั้น ช่วงนั้นก็เริ่ม พอเป็นราคาบ้างแล้ว มันก็ มีหลายรุ่นมีหลายขนาด มะนาวมะนาว มะนาวมะนาวอันนี้ก็เป็นสวนนะจ๊ะ สวนมะนาว หลายต้น เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็หลายรุ่นคือกัน นี่นะจ๊ะ อันนี้เพิ่งฉีดฮอร์โมนไป ให้มันเขียว นี่อันนี้ได้ก็ได้เบอร์แล้ว มีน้ำเนี่ยผิวมันจะมัน นี่นะจ๊ะ เออมะนาวได้เบอร์ใหญ่ เนี่ยจังซี้นี่ก็ใหญ่ ย้อนแสงย้อนแสง